เนี่ยผมได้มีคนเนี่ยคนที่รู้คนที่คิดแบบเดียวกับผมเน
มา ครับผมี่
ยชื่นชมเนี่ย
ครับผมขอบคุณมากที่ให้ชมแล้วก็โอกาสหน้าจะมาขอชมอีกนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับผม โอกาสหน้าจะมาขอชมอีกนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเค นี่แหละครับพระเรียกว่าสุดยอดของงานศิลปะนะครับของช่างสิบหมู่นะครับ ที่ได้สรรสร้างไว้ให้กับลูกหลานของเราได้ชื่นชมนะครับ นี่นะครับ
ไปดูพระเนี่ยพระเครื่องเนี่ยนะ
ครับ
เราจะเห็นเนี่ยเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยทรงอย่างนี้เลย
ครับ
คือทุกอย่างที่เห็นองค์เนี่ยเราจะเห็น ในพระเครื่องเนี่ยเหมือนกัน
ครับ สุดยอดอลังการครับ หาชมที่ไหนไม่ได้แล้วครับขอบพระคุณมากครับที่ให้ มีโอกาสได้ถ่ายทอด เพื่อเผยแพร่ให้กับสมาชิกช่องคุณลำใยพระสมเด็จได้ชมกันนะครับสวัสดีครับ